จากที่เจอมาแล้วน่า concern นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความเข้าใจที่ผิดว่ายาระงับอาการจะเอาอยู่ตลอด เราก็เลยใช้ชีวิตประมาท อย่างเช่นว่าบางคนแพ้ขนแมวเงี้ยค่ะ แต่อยากเลี้ยงแมวก็จะทนเอา โดยที่กินยาระงับอาการมาเรื่อยๆ แต่ว่าการที่เราเจอกับสิ่งเร้าพวกนี้สิ่งกระตุ้นนะคะ โดยที่เราไม่จัดการกับสภาพแวดล้อมเนี่ย มันทำให้เกิดการอักเสบซ้ำๆ แล้วมันสามารถลุกลามไปถึงระบบทางเดินหายใจส่วนอื่น อย่างเช่นเราอาจจะเป็นหลอดลมอักเสบอยู่ แล้วมันก็อาจจะลามไปที่เนื้อปอดก็เป็นไปได้ หรือว่าอักเสบซ้ำๆ หลอดลมเขาก็มีการพัฒนาความไวต่อสิ่งเร้าจนวันหนึ่งยาระงับอาการก็เอาไม่อยู่อะค่ะ แล้วถึงตอนนั้นก็จะรักษายากดูแลตัวเอง จะต้องเข้มข้นแล้วก็ยาวนานกว่า ก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากกว่าเดิม